สามีของคนตายนะคะคุณผู้ชมเขาชื่อว่าคุณสมพงษ์เป็นสามีของคุณชะตารัตน์เนี่ยบอกว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกตัวเองไปให้ปากคำตอนนั้นเจอพ่อกับแม่บาสพอดีแล้วพูดจามันยิ่งน่าทำให้รู้สึกคนที่เพิ่งจะสูญเสียเมียเนี่ยโมโหหนักเข้าไปอีกก็เลยปรีเข้าไปทำร้ายวุ่นวายทั้งโรงพักเลยค่ะ
นี่แหละตัวมันนี่แหละตัวขาดนะ มึงอะไรตัวมึงเนี่ยเอามาตัว ตัวสำคัญเลยแหละ มึงนั่นก็จะเห่าไงเอาตัวตัวแล้วมึงเอามาแล้วเอากูไม่เอา เอายิงแม่กู แล้ว กูตายยิงเมียกูทำอะไรให้มึง ตัว เนี่ย ตัวป้วนเลยแหละ
ท้าทายกันอยู่เลยนะคะคุณผู้ชม
อืม
ถ้าวนตัวที่เป็นซับไตเติลนะทีมงานเราจะได้เห็นว่าทางฝั่งนี้ก็ท้าทายว่ามึงมันไอ้ตาขาวเออแล้วยังถามเขาจะเอาไหมล่ะท้าทายกันอยู่แบบนี้มันก็เลยยิ่งทำให้คนที่สูญเสียเมียเนี่ยเขายิ่งรู้สึกเจ็บปวดหัวใจนะคะคุณผู้ชมปรีเข้าไปจะทำร้ายกันแบบนั้นปะทะกันแบบไม่มีใครยอมใครเลยเนี่ยได้แต่เห่าไงตัวตัวไหมล่ะเอาไหมล่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องมันก็จะยิ่งไม่จบไม่สงบแน่นอนนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเข้ามาห้ามทับกันก่อนเลยไม่อย่างนั้นเราก็ไม่ได้สอบปากคำกันแน่ๆที่คุณสมพงษ์สามีของคุณชะตารัตน์ผู้เสียชีวิตปรีเข้าไปชกตรงนั้นก็คือพ่อแม่ของในบาสค่ะเห็นไหมพอดูจากอายุอานามแล้วเนี่ยเออ
เออ
สามีของเขาก็คือรุ่นพอๆกันกับพ่อแม่ของบาสใช่
ขณะนี้คือรุ่นลูกแต่กลับกลายเป็นรุ่น รุ่นอา
หลายบ้านเป็นอย่างนี้แหละพี่ต้นพอมีลูกเยอะๆเนี่ย
อ๋อ
คนโตก็มีลูกมาแล้ว
ครับ
อืม
แม่มีลูกอีกทีเลยกลายเป็นว่าลูกของคนโตกับลูกคนเล็ก
อืม
พี่น้องเพื่อนกัน
อืม
อายุใกล้เคียงกัน
ทั้งที่ความจริงอ่ะมีศักดิ์เป็นน้าเป็นหลานเออหรืออะไรกันแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าดูจากรุ่นแล้วเผลอๆเนี่ยคุณสมพงษ์อาจจะอายุมากกว่าด้วยซ้ำไปนะ
เออ
อืม
อืม
เออก็รุ่นใหญ่พอกันเลยค่ะอ้าวสุดท้ายยกแรกจบไป อ้าวแปลว่าอะไรอะยกแรกมียกสอง
แปลว่าอะไรฮะ
เขาปะทะกันต่อค่ะคุณผู้ชมคือในระหว่างที่คุณสมพงษ์เนี่ยเดินไปที่หลังโรงพักปรากฏว่าไปเจอคุณป้าคุณป้าของบาสคนนี้ที่พี่ต้นบอกเอาไว้ว่าเขารักหลานแล้วก็บอกให้หลานหนี
เออ
ป้าสมโพธิเหรอ
ไปตั้งตัวก่อนนะเออไปเจอกับคุณป้าค่ะพอไปเจอเสร็จปั๊บเนี่ยเลยกลายเป็นว่ามีการปะทะคารมกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าคุณป้าสมโพธินี่แหละตัวปั่นตัวยุตัวยงที่ทำให้หลานชายบุกมายิงญาติแล้วก็เมียตัวเองจนตายค่ะ
ไปเลย จะทะเลาะกันไปทะเลาะกันที่อื่น ไปไปไปเลยที่อื่นด้วย มันฆ่าจนคนไม่คนไม่รู้เรื่องมีที่ไหน
หยุด
ผมไม่ได้เป็นคนห้าว
หยุดหยุดนี่สถานที่ราชการ
เออ
ใช่
ดูดิ
นี่ตัวยุเลยเลยตัวป่วนเลยแหละ
ไอ้นี่มันบ้า
ยุไม่ผมไม่บ้าบ้าไม่รู้เรื่องถ้ามันจะฆ่าต้องฆ่าผมนี่
คนคนคนฆ่าไงมันก็ไม่
เออฆ่าอยู่มูกับม่ามันใช้ที่ไหนเล่า มันใช้คนไหมเล่า
ฆ่ามันก็ฟังไม่ขึ้น
เออมันฆ่ายิงเขายังกับมูกับม่าเนี่ยกูเป็นคนร้ายไหมเล่า
ท้าคารมกันอีกรอบผู้สื่อข่าวที่ยืนกันอยู่ตรงนี้ต้องเอ่อมองหน้ากันเลิกลักนะและพยายามบอกให้ทุกฝ่ายนะใจเย็นๆก่อนนะคะคุณผู้ชมพยายามจะห้ามทับก่อนเพราะว่าครั้งนี้มันเริ่มที่จะลุกลามบานปลายแล้วคือคนที่เสียชีวิตไปแน่นอนว่าคนที่ยังอยู่นะเจ็บปวดหัวใจไม่แพ้กันก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีการ ทำร้ายกันต่อเนื่องไม่จบนะคะนี่คือสิ่งที่หลายคนก็พยายามอยากให้ทุกฝ่ายนั้นใจเย็นๆกันก่อนค่ะส่วนบรรยากาศที่บ้านของผู้เสียชีวิตก็คือคุณชะตารัตน์เนี่ยลูกๆเสียใจมากคุณผู้ชมโดยเฉพาะลูกลูกสาวเนี่ยเขาไปกอดคุณพ่อเลยแล้วก็บอกเลยนะคะว่าคนแบบเนี้ยต่อให้ตำรวจจับไปอ่ะมันก็ไม่คุ้มหรอกประหารชีวิตเท่านั้นแหละที่จะเหมาะสมที่สุด
ไปทำอะไรเขาเลยพอหลบตลอด มีเรื่องไม่ราวพอหลบตลอด พอพยายามลีก แต่คนแบบนี้มันให้อยู่ไม่ได้ไง มันอยู่ไม่ได้ จับไปมันก็ไม่คุ้ม ความผิดแค่เล็กน้อย นี่มันค้าพยายามค้าตายเลยจี้ตายเลยอะ แล้วใครจะอยู่เป็นรักอีกเนี่ยทุกวันเนี้ย
แล้วลูกคนที่สามค่ะคุณผู้ชมน้องเค้กนะคะเป็นลูกคนที่สามของคุณชะตารัตน์เนี่ยบอกว่า นายโกมินก็คือพ่อของบาสเนี่ยถ้านับแล้วเขาก็เป็นตาหนูนะพี่ก็มีศักดิ์เป็นคุณตาแต่ว่านี่แหละบ้านนั้นแหละอยากจะได้ที่ดินของคุณแม่ค่ะทั้งๆที่ญาติก็แบ่งกันอย่างลงตัวหมดแล้วอะแล้วจะมาอยากได้ในส่วนของแม่ทำไมอะเธอก็บอกว่าเรื่องนี้เธอคิดว่าอยากจะให้ในบาสเนี่ยตายตกไปตามกันกับแม่ของเธอเลยค่ะ
เอาชีวิตคืนมาได้ไหม
อยากให้ตำรวจเขายังไง
ประหารไปเลยให้มันตายไปเลยอ่ะ
ผมไม่คุ้ม
มันไม่คุ้มกันเลยนะ แม่หนูทั้งคนน่ะ
ชีวิตตัวชีวิตสร้างชีวิตกับคนเดียว มันยิงไล่
หนูไม่ยอมหนูบอกเลยเรื่องนี้หนูไม่ยอม ยังไงหนูก็ไม่ยอม มันจะต้องตายตามแม่หนูไป
อันนี้คือความเจ็บปวดในหัวใจของลูกสาวที่เธอสูญเสียคุณแม่ไปแล้วได้เห็นนะว่าคุณแม่โดนยิงโดนกระทำยังไง
ครับ
เข้าใจทุกความเจ็บปวดเลยค่ะ
อืมอ่ะแล้วตามที่พี่ต้นรายงานไปนะครับว่าก่อเหตุเสร็จเนี่ยก็ขับรถกระบะหลบหนีไปใช่ไหมล่าสุดเมื่อวานนี้ตอนช่วงเย็นนะครับปรากฏเข้ามอบตัวกับตำรวจนะเออไปเข้ามอบตัวกับตำรวจเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมทีมข่าวเนี่ยพยายามจะไปสอบถามพูดคุยกับบาสหน่อยแต่ปรากฏครั้งนี้เหมือนรูดซิปปิดปากเงียบไม่ตอบคำถามแม้แต่คำเดียวครับ
บาสคะเราทำไมถึงยิงไปขนาดนั้นเขาทำอะไรเราก่อนคะ เห็นบอกว่าเขาจะทำร้ายเราก่อนเหรอ
บาสมีปัญหาโกรธแค้นอะไรกันมาครับบาส
ฮะ เห็นเขาจะเอามีดมาทำร้ายบาสก่อนใช่ไหม
บาสพูดได้นะครับ คือเมื่อเช้าเขาจะมาทำลายบาสก่อนเหรอครับบาส
พ่อกับแม่บอกว่าเราอดทนมานานแล้วใช่ไหม โดนทำมาตลอดใช่ไหม
แขนนี่เป็นบาดแผลที่เขาทำลายเมื่อเช้าเหรอครับบาส
พูดสักนิดนึงไหม
เขาต่อว่าเราตลอดเหรอ ที่ผ่านมาถูกกระทำเหรอคะ
ตอนนี้คนสงสัยว่าทำไมเราทำไมเราถึงยิงเยอะขนาดนั้น
พี่พี่บาสพูดอะไรนิดนึงอยากจะพูดอะไรไหมคะพี่บาสพูดได้นะ
แม่แม่เข้าไปแม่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 เข้าไปให้แม่เข้าไปให้แม่เข้าไป
เอออันนั้นคือบาสเหรอคะ
ไม่พูดไม่จาใช่นั่นคือบาสคนก่อเหตุก่อเหตุตอนแปดโมงเช้าแล้วหกโมงเย็นมามอบตัวลักษณะการมอบตัวเนี่ยคุณผู้ชมที่ตำรวจพาออกมาเราไม่ต้องเบลอหน้าเขาให้เสียเวลาเลย
อา
ไม่แล้วทำไมอ่ะเขาติดเชื้อแอนแท็กเหรอ
นะ ไม่พี่กิง
ป้องกันการแพร่กระจายเหรอหรือไง
ญาติที่ทีมเขาอ่ะ
อ๋อคุณป้า
อ๋อ
เออช่วยเอาไอ้มาไอ้หมวกคลุมผมแม่
อ๋อ
ปิดหมดเลยเห
ครัวเนี่ย มา
อ๋อเป็น
รอ?
ปิดให้หลาน
หมวกเดียวกันกับที่คุณป้าสวมเลยค่ะสีเดียวกัน
เออ
เออ ๆ ๆ
เลย
ปิดให้เพราะไม่อยากจะให้ใบหน้าของหลานสุดรักเนี่ยเออมันถูกบันทึกภาพโดยสื่อมวลชนนะครับคุณผู้ชมก็เป็นการติดต่อขอเข้ามอบตัวหลังจากที่หลบหนีไปก่อเหตุเสร็จตอนช่วงเช้าเนี่ยหกโมงเย็นวันเดียวกันบาสก็ติดต่อไปกับคุณประวิงใจบุญนะครับเป็นกำนันตำบลบ้านดอนอ้าวเดี๋ยวนะ
อ๋อขอโทษค่ะ
โอ้โฮ นามสกุลเดียวกันทั้งหมู่บ้านเลยอะ
นามสกุลเดียวกันมีศักดิ์เป็นลุง
ค่ะ
กำนันเนี่ย
ก็ญาติกันหมดเหรอเนี่ย
มีศักดิ์เป็นลุงก็เป็นเครือญาติกันอ้าวคุณลุงที่เป็นคนเป็นเป็นกำนันด้วยก็พาเข้ามอบตัวจังหวะที่มาถึงสภ.สะยายโสมเนี่ยก็เข้าห้องสอบสวนไปผู้สื่อข่าวทุกสำนักเลยนะพยายามจะยิงคำถามใส่ถามว่าทำไมเขาถึงก่อเหตุเนี่ยได้อุกอาจขนาดนั้นนั่นก็ญาติผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับสามศพสังเวยไปแต่บาสปิดปากเงียบไม่พูดออกมาแม้แต่คำเดียวฮะแล้วเราก็มองไม่เห็นด้วยสีหน้าแววตาปากเปิดขยับไหมเพราะป้าเอาหมวกคลุมหัวแม่ครัวน่ะไปสวมให้หมดแล้ว
แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรจริง ๆ
ไม่ได้พูดเลยครับเออไม่ได้พูดเลยแม้แต่นิดเดียวเจ้าตัวเนี่ยเอามาใส่ปิดบังใบหน้าเอาไว้โดยที่ป้าสมโพธเนี่ย
อ๋อ
เป็นคนจัดแจงให้เพราะว่ารักหลานคนนี้มากแล้วคุณป้าเนี่ยก็มาที่สภ.ด้วยนะครับคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าป้าคนไหนคงสังเกตไม่ยากเนาะเออเขาใส่หมวกเหมือนกันเลยนะครับอ่ะจากที่พบว่าในบาสเนี่ยมีรอยขีดข่วนที่แขนตรวจสอบนะแล้วก็เดินกระเพลกกระเพลกเล็กน้อยไม่ได้ระบุเพิ่มเติมนะครับว่าไอ้รอยขีดข่วนเนี่ยมาจากไหนแล้วเดินกระเพลกกระเพลกเนี่ยเกิดจากอะไรเพราะถามไปเขาก็ไม่ตอบฮะตำรวจควบคุมตัวเข้าห้องสอบสวนไม่นานก็พาบาสกับพ่อแล้วก็แม่เนี่ยออกมานะครับตอบคำถามผู้สื่อข่าวหน่อยสุดท้ายบาสยอมเปิดใจเกี่ยวกับสาเหตุในการลงมือก่อเหตุนะครับบอกว่าที่มันต้องลงมือรุนแรงขนาดนี้เนี่ยมาจากความขัดแย้งสะสมมานานหลายปีเรื่องอะไร
โอ้ไม่ยากครับ
ที่ดินนะเหมือนที่พี่ต้นบอกว่าเอ่อต้องระวังอะไรบ้างอะ
อืม
อืม
ปืน
เงิน
มีด
ทอง
เงินทองที่ดิน
ไม่
ฮะ
พวกนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ว่า เขาจะมีปัญหาอะไรตรงพูดตรงกันกับอีกฝั่งนึงไหมคะเพราะว่าฝั่งคนตายเขาพูดว่าครอบครัวนี้
เออ
อยากได้ที่ดินของเขา
พูดไม่เหมือนกัน
ก็ ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเขาบอกว่าปัญหามันสะสมมาหลายปีจนกระทั่งไอ้ขัดแย้งเหมือนฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยก็เรื่องที่ดินโรงจอดรถนี่แหละคือพอขัดแย้งมีปากเสียงก็ชกต่อยกันทีนี้พอสู้ไม่ได้ฝั่งของภาสกรก็วิ่งไปหยิบมีดออกมาฟันพอภาสกรเขาไปหยิบมีดมาฟันเสร็จปุ๊บบาสบอกว่าปืนลูกโม่จุดสามแปดอยู่ใกล้มือยิงสวนไปส่วนผู้หญิงเนี่ยยิงทำไมก็ลูกพี่ลูกน้องไม่ใช่เหรอยิงไปเพราะความแค้นชอบพูดยุแยงจนญาติมีเรื่องกันนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นคำให้การของบาสกล่าวถึงสาเหตุจูงใจในการลงมือก่อเหตุอุกอาจในครั้งนี้แล้วก่อนหน้านี้บาสยังบอกด้วยว่าฝั่งของเอ่ออีกฝั่งนึงเนี่ยเอามีดมาไล่ฟันพ่อเขาไล่ฟันมาแล้วสองครั้งด้วยกันเคยขู่จะฆ่ายกครัวด้วยก็ยกมือไหว้ท่วมหัวสาบานว่าถ้าสิ่งที่พูดกับสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ไม่เป็นความจริง แช่งครอบครัวตัวเองด้วยนะขอให้ครอบครัวพบเจอแต่สิ่งไม่ดีให้มีอันเป็นไปแล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยถามว่าหนีไปแล้วจะยังไงต่อบาสบอกว่าที่หนีไปน่ะมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะสุดท้ายแล้วก็ตั้งใจจะเข้ามอบตัวอยู่ดีเอาฟังจากปากบาสหน่อยครับ
พอจะทำลงรถปุ๊บก็ทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วก็มีปากมีเสียงกันครับแล้วก็ชกต่อยกันจ้ะ พอชกต่อยกันปุ๊บ แกก็วิ่งเข้าไปในบ้านพอผมเห็นเห็นว่าแกวิ่งเข้าไปในบ้านเนี่ยแกถือมีดออกมานะจ๊ะผมก็เลยไปเอาปืน ปืนครับแล้วก็พอแกฟันฟันมาผมก็ยิงเลยจ้ะ แล้วก็ครับแล้วก็คนคนผู้หญิงที่ผมไปยิงอะจ๊ะเขาจะ คอย สนับสนุนกับคนที่ตายนะครับคอยแบบคอย บ้านเขาก็จะคอยเสี้ยมคอยว่าเหน็บแนมตลอดเลยอย่างกับผมครอบครัวมึงอะสามสี่คนนะเดี๋ยวกูจะฆ่าให้หมดคนที่มีดฟันผมอะจ๊ะถ้าเรื่องเนี้ยผมไม่ได้พูดพูดความจริง ขอให้ชีวิตผมมีแต่สิ่งไม่ดีไม่ดีเข้ามาเลยครับ
สาบานเลยยกมือท่วมหัวสาบานว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเคยขู่จะฆ่ายกครัวด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วฝั่งที่เอาปืนออกมาแล้วเกือบจะฆ่ายกครัวก็คือฝั่งบาสนี่แหละคุณผู้ชมโดนตำรวจตั้งข้อหานะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่ามีอาวุธปืนในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะทุกข้อหาล้วนแต่เป็นข้อหาหนักทั้งนั้นเลยครับ
อืม
เงินทองที่ดิน
อืม
จริง
เชิญบรรจุได้เลยนะฮะวัตถุอันตรายของมีคมวัตถุอันตรายทำให้คนเราแม้จะเป็นพี่น้องคลานตามกันมา
ค่ะ ขาดเลยอะ
อืม
แม้จะเป็นเครือญาติกันมาฆ่ากันได้
ใช่
ฆ่ากันได้เช่นเดียวกันครับ
น้องไหมตอนเนี้ยค่ะพี่